สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยก็มาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ ในช่วงเช้าๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ มื้อวานนะครับ หมอรวยก็ได้ไปตามแนวทางแม่อ่อนจันทร์แล้วเด้อพี่น้องนะครับ ก็ไปถามคุณแม่ว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอกบ่นะครับ คุณแม่ลาวก็เว้าสู่ฟังว่า ศีลแรกก็ไปแล้วนะครับ ก็เห็นภูมิเพิ่นมาอยู่ในฝันนะครับ บอกมาว่าวางกองข้าวขวางทางนะครับ เพิ่นก็เลยว่าบ่เก็บบ่เมี้ยนนะครับ เพิ่นก็เอาขาเคลียร์กองข้าวเด้อพี่น้อง เคลียร์เอาแล้วเพิ่นก็นั่งนะครับ นั่งโดนเติบเพิ่นก็ไปนะครับ เพิ่นว่าบ่ได้เว้าหยังนะครับ คุณยายว่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มีวันศีลมหันนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปวัดอีกคือเก่านะครับ ไปอยู่วัดนั่นแหละ นอนอยู่หม่องเก่านะครับ ก็ว่าบ่ฝันหยังเด้อนะครับ แต่ว่าก็เลยมาเล่ากับคุณแม่นะครับ ถามคุณแม่ สอบถามเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่า เพิ่นก็ได้เอาเลขหมอรวยนะครับ 16 17 นะครับ ไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ พอดีหมอรวยก็ไปสัมภาษณ์เพิ่นแต่ต้นๆ นะครับ เพิ่นก็ถามหมอรวยฝันดีบ่นะครับ ก็เลยเล่าความฝันสู่เพิ่นฟังนะครับ เล่าแล้วลาวก็เลยว่า เออ เดี๋ยวแม่สิลองไปเสี่ยงเบิ่งซั่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่าจั่งซั่นนะครับ เพิ่นก็เลยเล่าสู่หมอรวยฟังว่าเอาไปเสี่ยงแล้วนะครับ เพิ่นเอาไปเสี่ยง 16 17 แล้วก็ 19 นะครับ ลาวว่านะครับ เพิ่นก็ว่าฝันดีนะครับ ฝันว่าได้มีคนเอาเงินมาให้ก็ได้กำเงินกำทองอยู่นะครับ เพิ่นว่าจั่งซั่นนะครับ กำเงินนะพี่น้อง <laughs> ทองบ่มีนะครับ มันติดซื่อๆ นะครับ ก็ได้กำเอาเงินอยู่นะครับ เพิ่นว่าจั่งซั่นนะครับ แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ฝันอีกมื้อหนึ่งนะครับ ฝันว่ามีเครื่องบินบินเทิงฟ้านะครับ บินลงมาหาเพิ่นนะครับ อยู่นานะครับ ลงมาจอดใกล้เพิ่นแล้วก็มีผัวกับเมียนะครับ มานะครับ ไปหาฟืนนะครับ ได้ฟืน ได้เป็นฟืนไปตอไม้แล้วพี่น้อง เอาไปค้างใส่หลังเครื่องบินแล้วก็ขี่บินไปนะครับ เพิ่นว่านะครับ แต่ในความฝันนี่เพิ่นอยู่นานะครับ เพิ่นมาขังกบไว้ว่าซั่น ขังกบไว้ตัวหนึ่ง อยู่กับปลาหลายหลายพี่น้องนะครับ เป็นบวกน้ำเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ เป็นบวกน้ำ ภาษาไทยก็เป็นบ่อน้ำเล็กๆ นะครับ บ่อน้ำคล้ายๆ บ่อน้ำธรรมชาตินะครับ แล้วก็ขังกบไว้นะครับ กับปลาไว้ เพิ่นว่า ปลาเนี่ยบักหลายนะครับ แต่ว่าลืมถามว่าปลาชนิดใดนะครับ แล้วก็มีกบตัวเดียวเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ ในความฝันเพิ่นนะครับ ก็เลยว่าขอลงเนี่ยไปหาคุณแม่ครับ คุณแม่ โอ้ย บ่เป็นหยังดอกลูกหลานเพิ่นนะครับ เพิ่นว่า แม่ผู้บ่บอก แม่ว่ามั่นใจว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นว่าจั่งซั่นนะครับ หมอรวยก็เลยต้องมาเว้าเองนะพี่น้องนะครับ ที่มาเว้าเองเพราะว่าหมอรวยให้เพิ่นเอาเลข 16 17 ไปเสี่ยงให้นะครับ เพิ่นไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีนะครับ ฝันว่าได้เงินนะครับ เพิ่นเอาเงินมาให้แล้วก็ได้กำเอานะครับ ก็เลยต้องเอาที่พอเพิ่นเสี่ยงให้เอามาลงนะครับ แล้วก็ความฝันคุณแม่ก็ถือว่าฝันดีนะครับ แต่ว่าคุณแม่เล่าว่า ให้มันมั่นใจคือเลขภูมิบอกนะ แม่ต้องจะบอกนะครับเนาะ ก็เลยว่าเอาว่าซั่นก็ขออนุญาตคุณแม่นะครับ ก็สิเอาเรื่องเลขที่คุณแม่เสี่ยงให้นะครับ กับความฝันคุณแม่มาลง เพราะว่าพี่น้องก็ถามหลายคนหลายผู้หลายคนนะครับ ว่าตามแม่อ่อนจันทร์ให้แน่นะครับ หมอรวยก็เลยต้องเอามาลงนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการเล่นนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดนี้นะครับก็มีเลขที่คุณแม่เอาไปเสี่ยงนะครับ คือ 16 17 19 นะครับ นี่คือเลขเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวสิเขียนให้เด้อพี่น้องนะ ขีดแดงกันนะครับ เสี่ยง เลขเสี่ยงนะครับ อันนี้คือเลขเสี่ยงคุณแม่นะครับ 16 17 19 ส่วนเลขความฝันนี่คุณแม่เราตีเองนะครับ ตีว่า เราก็ตีว่า 89 79 นะครับ เพิ่นว่ากบเป็น 9 นะครับ ปลาเป็น 8 อันที่มันก็ตีว่ากบ 9 ปลาเป็น 7 นะครับ ส่วนอันหมอรวยตีซอยนี่คือ 89 79 มาแล้วพี่น้อง บวกน้ำมันเป็นกลมๆเนาะพี่น้องเนาะ บวกน้ำ มันบ่แม่นสระน้ำเนาะ เป็นบวกน้ำนะครับ หมอรวยก็เลยตี 089 079 นะครับ เป็นความฝันของอันคุณแม่อ่อนจันทร์นะครับ เพราะว่าบวกน้ำมันต้องเป็น 0 อยู่แล้วนะครับ ถ้าบวกน้ำมันบ่แม่นสระน้ำเนาะ ให้สระน้ำก็ตี 4 นะครับ ให้บวกก็ตี 0 เนาะนะครับ ก็เป็นแนวทางของแม่จันทร์ หมอรวยก็ได้มานำมาแบ่งปันพี่น้องถามหลายๆนะครับ ให้จะบ่เอามาลงก็สิถือว่า อย่างไร <laughs> ทำงานบ่สมบูรณ์เนาะนะครับ เฮาก็สัมภาษณ์มาแล้วเพิ่นบ่ให้แนวทางนะ เพิ่นว่าภูมิบ่ได้บอก ก็เลยเอาแนวความฝันนี่แหละที่ให้ 16 17 เราไปเสี่ยงนะครับ ก็เลยเอามาแบ่งปันนะครับ เอานะครับ สรุปว่างวดนี้นะครับ แม่อ่อนจันทร์เอาเลข 16 17 19 ไปเสี่ยงนะครับ เสี่ยงแล้วก็ฝันดีพี่น้อง ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ แม่ก็ได้กำเอาเงินนะครับ เพิ่นว่าจั่งซั้นนะครับ ส่วนความฝันของเพิ่น เพิ่นว่าฝันเห็นเครื่องบิน บินเทิงฟ้าลงมาหาเพิ่นนะครับ บินเทิงฟ้ามาหาเพิ่น มาเอาฟืนว่าซั่น ผัวกับเมีย ใส่ฟืนใส่หลังเครื่องบินแล้วก็บินขึ้นไปนะครับ เพิ่นก็ได้ขังกบไว้ในบวกน้ำ มันว่ากบตัวหนึ่งปลาก็หลายหลายนะครับ หมอรวยก็ตีให้นะครับ 089 079 ส่วนเพิ่นตีเอง เพิ่นตี 89 กับ 79 เด้อนะครับ สำหรับความฝันของแม่อ่อนจันทร์นะครับ เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีผู้ใดมักนำก็เล่นเด้อพี่น้อง บ่มักก็แล้วไปนะครับ สำหรับแนวทางของแม่อ่อนจันทร์นะครับ เอาเนาะพี่น้องนะครับ ขออนุญาตเพิ่ม 189 นะครับ พอดีหรือขึ้นไป พอเพิ่นเว้าดูๆว่ากบตัวหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เว้าดูๆนะครับ ก็ให้ตีแล้วก็ที่ 189 นะครับ เป็นตัวเสริมเด้อพี่น้องนะครับ มักตัวใดก็เลือกเอาเด้อนะครับ สำหรับแนวความฝันของแม่อ่อนจันทร์นะครับ หมอรวยก็ได้เอามาแบ่งปันแล้วนะครับ เพิ่นว่า เดี๋ยวแม่ฝันจังๆ เด้อ แม่จะเล่าให้ฟังนะครับนะ ให้ได้เลขภูมิคือเก่าเกินเพิ่นว่านะครับ ให้ได้เลขภูมิเพิ่นจะแบ่งปันแน่นอนนะครับ สำหรับแม่อ่อนจันทร์ หมอรวยก็ต้องขออนุญาตคุณแม่จักหน่อยนะครับ มาลงนะครับ เพราะว่าพี่น้องเอฟซีเพิ่นถามหาหลายนะครับ มันก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ผู้ใดมักเพิ่นก็ซื้อนะ บ่มักเพิ่นก็บ่ซื้อนะครับ เพิ่นย้านว่าเป็นตั๋วนะพี่น้องนะครับ คุณย่าก็ว่า ย้านว่าเอาไปตั๋วเขาเจ้านะครับ มันบ่แม่นเลขตั๋วนะครับพี่น้อง มันเป็นความฝัน เฮาก็มาเล่าให้ฟัง พี่น้องเอฟซีเพิ่นมักเพิ่นก็จั่งจะซื้อนะครับ หมอรวยก็ได้เอามาแบ่งปันคือเก่านะครับ เดี๋ยวจะไปหาตามอีกทีเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ฝันดีๆ ฝันแม่นๆ นะครับ สำหรับแนวทางคนพิเศษนะครับ โดยกะใกล้ๆ มื้อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะถามให้นะครับ อาจจะเป็นมื้ออื่นเด้อนะครับ สำหรับคนพิเศษ จะถามหัวแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้นะครับ เมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็ถือว่าให้เข้าคักนะครับ สำหรับเลขฮานอยนะครับ พอดีเพิ่นก็มาเล่นนำ ก็เลยถ่ายเพิ่น ก็ว่าถ่ายดูแล้วก็เกรงใจพี่น้องเอฟซีนะครับ ก็เลยลงในช็อตเด้อพี่น้อง ลงในคลิปสั้นให้นะครับ ก็ถือว่าเข้าคักอยู่นะครับ สำหรับน้าเมา แต่เราก็เว้าตัวหนึ่งหลายเทื่อนะครับ ก็น่าสนใจคือกัน เดี๋ยวจะลงให้เด้อนะครับ เดี๋ยวจะลองสัมภาษณ์อีกทีหนึงว่าตรงกันกับเลขที่เพิ่นให้บ่นะครับ ถ้าตรงกันเดี๋ยวจะเอาลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ หรือว่าตรงใดก็สิลงให้รับชมนะครับ สำหรับน้าเมาคนพิเศษนะครับ ก็รออีกจักวันที่ 30 31 นะครับ เดี๋ยวจะลงให้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของน้าเมาคนพิเศษนะครับ โจนี่ให้ได้ถ่ายวันเดียวอาจจะลงเป็นช็อตเด้อพี่น้องนะครับ อาจจะลงเป็นคลิปสั้นนะครับ อาจจะบ่ลงคลิปใหญ่ เพราะว่ามันถี่หลายก็เกรงใจพี่น้องเพิ่นนะครับ เพิ่นสิสับสนว่าเลขคือหลายตัวแท้นะครับ สำหรับน้าเมานะครับ คนพิเศษเฮานี่ เดี๋ยวแม่อ่อนจันทร์เพิ่นภูมิเพิ่นฝันดีๆ เดี๋ยวหมารวยตามให้เด้อนะครับ หรือบ่แน่หมารวยจะไปตามก่อนเลขออกก็ได้นะครับ ตามที่สัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็ว่าถืกประจำอยู่นะครับ คุณแม่อ่อนจันทร์เนี่ยเพิ่นมักจะมีโชคอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มักทำบุญ มักซอยหลวงศาสนา ซอยหลวงพ่อจั่งซี้นะครับ มีบุญหยังลาวก็เฮ็ดตลอดนะครับ ปีนี้เพิ่นก็จองเป็นเจ้าภาพกฐินเด้พี่น้อง บ้าน อยู่วัดกุดทะลือ มาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อนะครับ เพิ่นว่าจ้างหมอลำ ซึ่งว่าจะเป็นใจเกินร้อยนะครับ ของแอน อรดี แล้วก็บอยนะครับ ของบอยหยังล่ะฮะนะครับ หมอลำเกินร้อยนะครับ สำหรับแม่อ่อนจันทร์นะครับ เพิ่นเฮ็ดกฐินนะครับ เฮ็ดบุญกฐินนะครับ ก็จ้างหมอลำคณะใหญ่นะพี่น้อง มีโอกาสก็มาแวะชมนำแม่อ่อนจันทร์เด้อนะครับ หมอลำเกินร้อยนะครับ ก็เอาสรุปแนวทางนะครับ ว่างวดนี้แม่จันเพิ่นให้มาแล้วนะครับ ในงวดนี้เพิ่นก็ให้มานะครับ เป็นเลขหมอรวยนะครับ พอดีไปสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นก็ถามหมอรวยว่าฝันดีบ่นะครับ ก็เลยได้แบ่งปันเพิ่น เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวแม่จะลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ 16 17 19 เป็นเลขเสี่ยงของคุณแม่นะครับ เสี่ยงแล้วก็ฝันดีอยู่ ฝันว่าได้เงินได้ทอง ได้เงินได้ทองนะครับ ทองนี่มันติดปากซื่อดอกพี่น้อง ฝันได้เงินนะครับ ส่วนคุณแม่ฝันก็มีฝันว่าเครื่องบินบินเทิงฟ้านะครับ บินลงมาหาเพิ่น มาหาฟืนนะครับ เป็นผัวกับเมีย ได้ฟืนใส่หลังเครื่องบินแล้วก็บินขึ้นไปคือเก่านะครับ แต่ว่าในความฝันนี่คุณแม่ขังปลากับขังกบไว้นะครับ กบตัวเดียวนะครับ อยู่ในบ่อน้ำนะครับ ก็บ่แม่นถือว่าเป็นบ่อน้ำสร้างนะครับ เป็นบ่อเอิ้นบวกน้ำเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าอัน เขาเอิ้นหยังล่ะ บวกน้ำเล็ก คืออันหนองน้ำเล็กๆ กลมๆ นะครับ บ้านเฮาก็ว่าบวกน้ำนะครับ ทางไทยก็เอิ้นอันบ่อน้ำธรรมชาติเล็กๆ นะครับ ขังกบไปตัวหนึ่ง แต่ว่าปลาหลายหลายนะครับ คุณแม่ลาวก็ตี 79 89 นะครับ ส่วนหมอรวยตีว่าบวกน้ำนี่ หรือหนองน้ำเล็กๆ นี่ก็ตีเป็น 0 นะครับ ก็ 089 079 นะครับ คิดไปคิดมาว่ากบตัวหนึ่งเพิ่นบอกดูๆ นะ เราก็เลยตี 819 นะครับ ตื่มมาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง พี่น้องมักก็จั่งซื้อนะครับ บ่มักก็ผ่าน สำหรับแนวทางของแม่อ่อนจันทร์ในวันนี้ เอา ขอบคุณ ขอบคุณแล้วครับ ติดตามรับชมสำหรับแนวทางของหมอรวยในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ